ตัดผมผิดชีวิตเปลี่ยนมันไม่ได้เกิดแค่กับคนนะคะ มันยังเกิดขึ้นกับน้องหมาด้วย สิ้นสุดยุคมืดของน้องกระเทียมและน้องไก่ทอดนะคะ เมื่อได้เจอร้านนี้ Puppy Candy เอกมัยซอยหกที่กำลังหาร้านที่อยากตัดผมให้มันได้ทรงเกาหลีถูกใจแม่ๆแบบเรานะคะ บอกเลยว่าดิ่งไปกันด่วนๆเลยค่ะตามหาเล็บของหมาเกาหลีได้เลยแล้วยื่นให้ร้านดูไปเลยค่ะ
ค่ะ
บอกเลยว่าทำถูกใจแม่มากสำคัญไม่ต้องบินไกลถึงเกาหลีราคาก็ดีดีทุกคนค่ะบิชองบอกเลยจะหาช่างที่ถูกใจมันยากมากทุกคนรอบนี้นะคะ
ส ต้น
น้องกระเทียมกับน้องไก่ทอดก็ได้ทำสปาด้วย แล้วก็ตัดขนกันไปแบบชิลๆสบายตัวแบบนี้แป๊บเดียวได้แบบนี้เลยทุกคนดูดิในที่สุดทุกคนค่ะหูฟังของน้องมาแล้วค่ะหูป๊อปแบบนี้บอกเลยว่าจะหาให้มันป๊อปได้ขนาดนี้มันยากมากๆน้องยังอายุน้อยแล้วก็ขนยังไม่ขึ้นเต็มที่นะคะ
ใน น้อง
การที่จะหาช่างที่ตัดหูไปได้ป๊อปขนาดนี้มันลำบากมากฟอร์มขนน้องยังไม่ขึ้นเต็มที่เราก็ต้องพึ่งช่างอย่างเดียวเลยค่ะ
มาก
ขอลองค่ะ ขอให้หูป๊อปเยอะๆนะช่างนะออกมาได้ขนาดนี้ทุกคนดูแม่เห็นแม่ก็ยิ้มหน้าบานเลยค่ะ
แม่
ขอบคุณ Puppy Candy มากๆนะคะแบบนี้แล้วทักจองคิวกันเลยค่ะ
เห็น